เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่ภาครัฐจะเข้าไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนเนี่ยเขาจะทำยังไงให้มันตรงจุด แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุด หัวใจสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่คำตอบก็คือ ข้อมูลครับ ใช่แล้วครับ ข้อมูลล้วนๆเลย แล้ววันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกกันแบบชัดๆ เลยว่า ข้อมูลเนี่ยมันถูกเอาไปใช้แก้ปัญหาคุณภาพชีวิตได้ยังไง ผ่านกรณีศึกษาจริงที่น่าสนใจมากๆ ที่อำเภอปะคำครับ
คือมันเป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับสำหรับหน่วยงานภาครัฐทุกที่เลย ลองนึกภาพตามนะครับ งบประมาณทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันมีจำกัดใช่ไหมครับ แล้วเราจะจัดสรรของที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง สิ่งแรกที่ต้องรู้เลยก็คือ ปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วใครกันคือคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด
และคำตอบของคำถามเมื่อกี้นี้ก็คือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ชิ้นนี้เลยครับ นั่นก็คือข้อมูลที่เรียกว่าจปฐหรือข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานนั่นเองครับ คือเขาจะทำการสำรวจแบบโอ้โห เรียกว่าปูพรมเลย ลงลึกถึงทุกครัวเรือนจริง ๆ เพื่อให้ได้ภาพจริงที่สุดของความเป็นอยู่ของผู้คนทั่วประเทศ มันเหมือนกับการสร้างแผนที่ชีวิตคนไทยขึ้นมาเลยนะครับทำให้เห็นภาพชัดๆเลยว่า เอ๊ะ ตรงไหนแข็งแรงดีแล้ว แล้วตรงไหนล่ะที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยดีกว่าว่าภารกิจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการเก็บข้อมูลชุดนี้เนี่ย มันมีความเป็นมายังไง จะว่าไปแล้วภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานมากๆ แถมยังมีการพัฒนามาตลอดด้วย คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นู่นเลยครับ ที่มีมติครมบอกว่าให้เก็บข้อมูลนี้ทุกปี พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้โห ยกระดับขึ้นไปอีก ให้ใช้ข้อมูลจปฐเนี่ยเป็นข้อมูลหลักในการวางแผนพัฒนาประเทศทั้งหมดเลย และที่สำคัญมากๆนะครับ ล่าสุดเลย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นปีของเคสที่เรากำลังจะคุยกันนี่แหละ มีการให้อำนาจระดับอำเภอ สามารถรับรองข้อมูลดิจิตอลได้เองเลย อันนี้เพื่อให้มันทั้งแม่นยำแล้วก็รวดเร็วขึ้นไปอีก
เอาละครับ ทีนี้เราจะซูมภาพจากระดับประเทศเนี่ยลงมาดูตัวอย่างการทำงานกันจริง ๆ ในพื้นที่กันเลยที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่คือภาพขอบเขตการทำงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของอำเภอปะคำนะครับ จะเห็นว่าครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ห้า ตำบลด้วยกัน แล้วเป้าหมายเนี่ยชัดเจนมากเลยครับ คือต้องเก็บข้อมูลให้ครบทุกครัวเรือน ย้ำว่าทุกครัวเรือนจริง ๆ ที่อยู่ในพื้นที่
แล้วพอมาดูขนาดของภารกิจนะครับ โอ้โห ดูตัวเลขสิครับ เกือบ หมื่น ครัวเรือน นี่คือจำนวนครัวเรือนทั้งหมดที่เป็นเป้าหมายนะครับ คือเป็นจำนวนที่เยอะมากจริง ๆ นะครับสำหรับการที่จะต้องลงพื้นที่ไปเคาะประตูคุยกันทีละบ้านทีละครอบครัว
แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ ภารกิจสำรวจเกือบหมื่นครัวเรือนที่ว่าเนี่ยเขาใช้เวลาทั้งหมดแค่ สาม สิบสี่ วันเท่านั้นเองครับ สามสิบสี่ วัน โห ต้องบอกว่าเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพสุดๆ ไปเลย และผลลัพธ์ที่ออกมาก็ตามนี้เลยครับสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เก็บข้อมูลได้ครบถ้วนตามเป้าหมายทุกอย่างเลยครับ
ทีนี้คำถามคือทำได้ยังไงทำไมมันถึงเร็วขนาดนี้คำตอบมันอยู่บนภาพนี้เลยครับ ชัดเจนมากๆ ลองดูภาพทางซ้ายก่อนนะครับ อันนั้นคือยุคก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังใช้กระดาษกันอยู่เลย ลองนึกภาพตามนะครับ กรอกฟอร์ม รวบรวมเอกสาร แล้วต้องมานั่งคีย์ข้อมูลเกือบหมื่นชุดอีก โอ้โห แต่พอเราหันมาดูทางขวา นี่คือปัจจุบันครับ ยุคของ Smart Data คือเจ้าหน้าที่เขาบันทึกข้อมูลผ่านแอปในมือถือได้เลย แล้วข้อมูลมันก็ส่งตรงเข้าระบบกลางทันที คือมันเปลี่ยนเกมไปเลยจริงๆครับ ทุกอย่างเลยเร็วขึ้นมาก แล้วก็ตรวจสอบข้อผิดพลาดได้แบบเรียลไทม์เลย
เอาละครับ พอเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ข้อมูลเหล่านี้มันสะท้อนภาพรวมคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง
ตารางนี้เป็นตัวยืนยันความสำเร็จได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าเราลองไล่ดูทีละตำบลเนี่ยก็จะเห็นว่าเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนเลย เอ๊ะ บางตำบลอาจจะเห็นว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปนิดหน่อย อันนี้ก็เพราะว่าอาจจะมีคนย้ายเข้ามาใหม่ หรือมีบ้านสร้างใหม่นะครับ แต่ถ้าเราดูที่บรรทัดสุดท้ายเลยตรงรวมทั้งสิ้น จะเห็นตัวเลขเป๊ะๆเลยครับ เป้าหมาย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน จัดเก็บได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเป๊ะๆเลยครับ
แล้วข้อมูลที่ได้มามันบอกอะไรเราบ้าง นี่คือภาพรวมคุณภาพชีวิตของคนปะคำนะครับ เขาจะแบ่งเป็น ห้า หมวดหลักๆ แล้วก็มีข่าวดีมากๆเลยครับ คือ สอง หมวดแรกที่เราเห็นเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวนั่นแหละครับ คือด้านสุขภาพกับการมีส่วนร่วมของชุมชน สอง เรื่องนี้ ทุกครัวเรือนผ่านเกณฑ์ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆเลย
แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะพลังที่แท้จริงของข้อมูลเนี่ย มันไม่ได้มีไว้เพื่อบอกแค่ข่าวดีอย่างเดียว แต่มันทำหน้าที่เหมือนสปอตไลท์เลยครับ คือส่องไปยังจุดที่เป็นปัญหา จุดที่ซ่อนอยู่ เพื่อให้เราเข้าไปแก้ไขได้แบบตรงจุดเป๊ะๆ
และข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็ได้ชี้เป้ามายัง สาม ปัญหาสำคัญครับ ที่ต้องได้รับการแก้ไขแบบเร่งด่วนที่สุดเลย
และนี่คือสิ่งที่ข้อมูลค้นพบครับ สาม ประเด็นที่ต้องการการดูแลแบบด่วนจี๋เลย อันดับหนึ่งเลยนะครับ ในกรอบสีแดงนั่นแหละ คือเรื่องการศึกษาครับ พบว่ามี สิบ ครัวเรือนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ตามมาด้วยเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจอีกอย่างละ สี่ ครัวเรือน คือถ้ามองเผินๆตัวเลขเหล่านี้อาจจะดูไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับเกือบหมื่นครัวเรือนทั้งหมด แต่เราต้องไม่ลืมเลยว่าทุกตัวเลขหมายถึงครอบครัวจริง ๆ คือคนจริง ๆ ที่กำลังเจอปัญหาอยู่ และนี่แหละครับ คือพลังของข้อมูล มันช่วยให้เรามองเห็นคนที่อาจจะถูกมองข้ามไปได้
มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยในใจแล้วว่า เอ๊ะ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าข้อมูลพวกนี้มันถูกต้องแม่นยำจริง ๆ เราจะเชื่อถือผลลัพธ์นี้ได้แค่ไหน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และนี่คือคำตอบ เขามีกระบวนการตรวจสอบที่รัดกุมมาก ๆ ถึง สี่ ขั้นตอนเลยนะครับ หนึ่ง เลย พอระบบมันเจอว่ามีครัวเรือนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ สอง ข้อมูลนั้นจะถูกส่งกลับไปให้เจ้าหน้าที่ระดับตำบลทันที
สาม ซึ่งสำคัญมากคือ เจ้าหน้าที่จะต้องลงพื้นที่ไปดูอีกครั้งหนึ่ง ไปตรวจสอบซ้ำเพื่อยืนยันว่าปัญหานั้นนะเป็นเรื่องจริงนะ และสุดท้ายขั้นตอนที่ สี่ ถึงจะสรุปผลแล้วก็ยืนยันยอดครัวเรือนที่มีปัญหาจริง ๆ ซึ่งในเคสนี้ก็คือ สิบแปด ครัวเรือน กระบวนการแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่า ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันถูกต้องจริง ๆ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงส่วนสุดท้ายแล้วและน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการนำข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบอย่างดีแล้วเนี่ยไปสู่การลงมือแก้ไขปัญหาจริง ๆ นี่คือขั้นตอนต่อไปที่ชัดเจนมากๆเลยครับ คือหลังจากที่ข้อมูลได้รับการรับรองในระดับอำเภอเรียบร้อย ข้อมูลชุดนี้ก็จะถูกส่งต่อไปยังระดับจังหวัดทันที ภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้ถูกเก็บเข้าลิ้นชักเฉยๆ แต่มันมีกระบวนการส่งต่อเพื่อเอาไปใช้งานจริง และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบมาอย่างดีแล้วเนี่ย จะกลายเป็นข้อมูลสำคัญมากๆ ในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลชุดนี้ การจัดสรรงบประมาณมันอาจจะไปลงที่เรื่องอื่น อาจจะตามความรู้สึก หรือตามนโยบายภาพกว้างๆไป แต่พอเป็นกรณีของอำเภอปะคำเขามีข้อมูลที่ชี้ชัดๆ เลยว่า ปัญหาเร่งด่วนคือเรื่องการศึกษา ที่อยู่อาศัยและเศรษฐกิจของ สิบแปด ครอบครัวนี้ มันเลยทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่า งบประมาณและทรัพยากรต่างๆ จะถูกส่งไปแก้ปัญหาได้แบบถูกที่ถูกคน และที่สำคัญคือถูกเรื่องจริง ๆ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยก็เพื่อเป้าหมายตามวิสัยทัศน์นี้เลยครับ การสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง และชุมชนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ กรณีศึกษาของอำเภอปะคำในครั้งนี้ จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับว่า การใช้ข้อมูลอย่างเป็นระบบเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเก็บตัวเลขเฉยๆ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความเปลี่ยนแปลง และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนได้อย่างแท้จริงและยั่งยืนครับ